ตอนนั้นเนี่ยก็คือไปที่บ้านของคุณยาย
ครับ
ที่ปากเกร็ดที่เกาะเกร็ดคือตอนนั้นเราก็ยังเด็กมากอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะคืออะไรช่วงบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้าน2ชั้นเป็นบ้านไม้แล้วก็จะเป็นชานออกมาอีกจุดหนึ่งที่มันแบบเป็นห้องที่ตีเป็นห้องที่สามารถนอนได้
อืม
ระหว่างที่นอนอยู่ตอนนั้นก็ดึกมากแล้วแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กอะเนาะเราก็นอนไม่หลับเราก็แบบ เล่นแล้วก็อะไรไปเรื่อยๆระหว่างนั้นก็เห็นมี
ค่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
มายืนอยู่ที่หน้าต่าง
อืม
แต่โดยปกติทั่วไปแล้วอ่ะหน้าต่างอย่างของฉากข้างหลังมันก็จะอยู่ประมาณสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขา หัวของเขาอ่ะคือมันขึ้นไปสุดขอบหน้าต่างเลย
เฮ้ย หมายถึงต้องสูงมากเลย
แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นตาของเขา
ค่ะ
ดวงใหญ่ๆเนี่ยมองเราอยู่เป็นผู้ชายหน้าเรียวๆผิวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็พอเขามองอยู่นานเราก็เฮ้ยเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาเริ่มฉีกยิ้ม แต่ว่าโดยปกติแล้วเวลาเขายิ้ม มันก็จะยิ้มปกติเหมือนทั่วไปแต่อันนี้คือเรารู้สึกว่าเขาฉีกยิ้มไปเยอะมาก
อืม